สักเสร็จอย่าลืมเอาช็อกโกแลตใต้รักแร้ให้ช่างกินด้วยนะครับ
นึกออกอาจารย์ เหี้ย แม่มึงอะ
ระวังช่องบิ่งสารช่างจังต้องมาทนดมกลิ่นเปรี้ยวของมึงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตาฟันเหลืองปากดำ
อะไรช่าง ช่างขำโดเนทอะไรเนี่ย กูว่ากูไม่ได้นี่ละ ไอ้เหี้ยแป๊บนึงช่าง
ไหนเธอบอกว่าจุ๊บหัวช่าง
โอ้โอ้โอ้ช่างช่างลากแรงอ่ะ
สงสารช่างแยกไม่ออกว่ากลิ่นหมึกหรือกลิ่นตัวฉุนเหมือนกัน
ลากยาวนะตัวเนี้ย
ลากยาวเลยเหรอครับ
ฮัลโหลลากยาวเหมือนเหมือนในถาดอะ
นี่แหละบาปกรรมที่ทำหมูกรอบแข็งโดนจิ้มเหมือนหมูกรอบไหมละตา
ดูดิ ตัวซีตัวเบลเลอร์เลย นิ่งนะ
อ่าครับ
ตาเต่ามึงก็ดำแล้วยังจะลงแขนดำอีก
โห มือหนักเกินไปนะอาจารย์
นิ่งนิ่งนิ่ง
โอ้อาจารย์โทษ
อืมดีนะกูยกทัน
ตาอาบน้ำยัง
ถ้าไม่ทันแล้วมึงเสียบเรียบร้อยเลยนะ
สักชื่อเรนี่ หนึ่งหกแปด ดอท เน็ต ชีวิตจะดีขึ้นครับ
อันนี้กูเจ็บแทนเพื่อนอยู่นะนี่
มึงยกไม่ทันเพื่อนกูตักไม่ดี
สนับสนุนโดย สเตเรีย หนึ่งหกแปด ดอทคอม
ฮัลโหลเพื่อน ทำหน้าตายมันสดใสหน่อยดิ ทำหน้าตาทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
ทำหน้าตาเออแบบสดใสหน่อย
ไม่ต้องหนูสัญญาเฮียจะแทงเบาๆ
ลึกเข้าไปอีกเหรอเนี่ย
กูว่าหาแมสให้ช่างใส่ดีกว่านะ
เฮีย โทษ อ่านโดเนทผิดครับเมื่อกี้โทษอะ
กูรู้มึงทำได้กูให้กำลังใจ ทุกคนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโนหนึ่งให้หน่อย
ขอบคุณครับ
ชื่อพ่อแม่มึงไม่สักมึงสักชื่อเพื่อนสุดยอดจริงๆตะ
เฮียขำเลย
ทำไมพี่ช่างเขากลั้นหายใจอะครับพี่ตะ
ถามพ่อมึงด้วยไอ้เหี้ย กูเจ็บ
พี่ช่างทำแรงช่างเขาหมั่นไส้มึงชอบมึน
ไอ้เหี้ย
ช่างสักเจ็บมึงก่อลั้นตรงหัวสักทีดิ มึงไหวปะเยสแม่
ดูขอเพื่อนอีกนิดเดียวจะเสร็จละ จะนิดเดียว
โอ้โอ้โอ้ยเมนทีเมนทีโนนิสะเป็นแม่จู อันนิวยอร์กนิวยอร์ก
ชอบแต่แทง พี อาร์ นักวันนี้ก็ลองโดนแทงเองบ้าง
โอ้ โอ้โอ้
ไม่ต้องกลัวนะครับ สักเสร็จผมตะเลียรูบุรุษให้เน้นๆเลยนะ
ย้ำที่เดิมนี้เลยนะครับอาจารย์
มันจะได้ต่อกันไงตัวเนี้ย
ใครก็ได้โดปั่นปั่นเอาให้มัน หรือข่างขำ จะได้มีรอยแหว่งแหว่งลุยทัวลุงลี ครบห้าแสนสักหน้าไหมครับ
ไปไปสักกับพ่อมึงอะ
นั่นน่ะนะ หนึ่งนะ
ครับนิ่งๆครับ โอ้โห
น้าอาเคซักให้ตอติภาพนี้หาดูยาก
โอ้โห โอ้ จาน ย้ำที่เดิมบ่อยจัง
มันเป็นเส้นหนาก็ยังว่า
อ๋อ แล้วก็ไม่บอก
สักแค่นี้ทำไรพี่ชายกูไม่ได้หรอกพี่ชายกูต้องระดับเอาไฟจีตีตราแบบงัว
โอ้
ไอ้กุ้งเต้นมันจะอ้วนเท่าพี่ตาแล้วทำไงดี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ้วนเต้น
โอ้ยครับมะเขือพวง
พี่ตาครับ ฝากถามช่างหน่อยครับ
ครับ
นั้นหัวหรือฝอยขัดหม้อครับ ยืมมาขัดตูดหม้อหน่อย ช่างจมูกตันยังครับ
โอ้ยจะเด่น
ดมกลิ่นสกังไป
ชีวิตนั่นนั่นนั่นร้องเพลงครับ เน็บเจ็บเน็บ เจ็บ
ช่างบอกว่าไม่น่าเปลี่ยนบรรยากาศมาซักในถังขยะเลย ซักเสร็จอย่าลืมเอาช็อกโกแลตใต้รักแร้ให้ช่างกินด้วยนะครับ
เนี่ยอาจารย์ เหี้ย แม่มึงอะ
ระวังช่างบินนะครับ
ไอ้เหี้ย
ไลฟ์สดทรมานหมู เลียหูช่างหน่อยตะ
มึงเลือกได้ไหมแต่ละโดเนี่ยกูขอร้อง ช่างเสร็จอย่าลืมว่า จบกันแล้ว กูรู้พวกมึงรอดูข้างหลังใช่ไหม ไอ้เนี่ย
ปากดำ
กูว่ากูไม่นี่ละ ไอ้เหี้ยมันหนึ่งช่าง
ไหนเธอบอกภาษาไทยแค่คำว่าใส่ใจทำไมสะกดไม่เป็น
ไอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มึงสงสารช่างไหมเนี่ย
เธอรู้เรื่อง
ไอ้เช็ดแม่
นะอาเคสักเบาๆหน่อยครับ
น้องอีเพน
เพื่อนฝากให้กำลังใจพี่ตาครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบลูลาดพร้าว
ขอบคุณครับน้องบูลาดพร้าว
ต้าอย่าต้าอดใจไว้ต้าอย่าหวั่นไหวต้าอย่าจุบหัวช่าง
โอ้โอ้โอ้ช่างช่างลากแรงอ่ะ ช่างเช็ดเบาๆด้วยอ่ะโอ้โอ้ช่างลากอย่างนั้น
เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาช็อกโกแลตดูไบให้ช่างด้วยหนักเห็นมีเส้นกรอบกรอบ
ช็อกโกแลตแม่มึงเนี่ย
ช่างหายใจทางปากไม่พักหายทางจมูกไม่ได้เต่าบินเข้า
โอ้โหช่าง
ช่างบอกต้าเก็บช็อกโกแลตหน่อยมันโผ
หลุยหลุย
ทำไมไม่เตรียมยาดมให้เขาตักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าดมถ้ามันขมคอ
นี่ไง
มึงจะซักตูดไหมกูอยากเลียรูบุตรมึงอน่าเลียรูตูด แดงเป็นแกงพะแนงเลยไอสัตว์ห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ช่างครับมีปลาหมึกผัดน้ำดำอยู่ตรงหน้าครับ
ช่างขำดิ
สักคำว่าหีตรงหน้าผากหน่อยครับ
มึงน้ำดำพ่อมึงอะมันบอกว่าช่างครับมีน้ำดำผัดปลาหมึกอยู่ข้างหน้า
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม อูดอูดโดนเข็มจิ้ม ช่างครับ ถ้าหิวช่างหยิบสาหร่ายทะเลกินได้นะครับ
นวดแต่หมด
หัวช่างทำไมมีไฟลุกอะตะ
กูจะไปรู้กับมึงไหมมึงแต่ละโดมึงไม่พักจริงๆน้อยพวกยี่นี่ก็นั่งขำอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย อาศัยขำฟรีโดเนทคนอื่นเนี่ย
ช่างสักบอกใช้เครื่องครั้งนี้ต้องทิ้งเลยครับ ปกติเปลี่ยนแต่เข็ม ช่างครับ ถ้าไม่ไหวไปอ้วกก่อนได้นะครับ ตักไม่ได้อาบน้ำ
ช่างขำอะไรเนี่ย โอ้งงเนี่ย
ข่าวดังสตรีมเมอร์ตายคาสตรีมโดนเข็มสอง ช่างสักตายคาสตรีม กูว่าสักไปอีกสักพักโดนจุดตดอีก ช่างที่สักให้ตักฟิลเหมือนสักหนังไข่ไหมครับ ช่างครับ ได้กลิ่นสาหร่ายวากาเมะบ้างไหมครับ เอาปากออกมาไกลๆเข็มหน่อย เดี๋ยวตะเลิดโดนปากห้อย
เอาปากออกมาไกลๆเข็มหน่อย เดี๋ยวตะเลิดโดนปากง่อย
ช่างครับ เน้นขยี้นะครับ
เพื่อน จริง
เพื่อนผมเป็นกำลังใจให้นะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุ๊ก
ชื่อมันสั้นไงมันเลยเจ็บนิดเดียว ลองเจ็บนิดเดียวมึงมาลองดูว่าเอ้ยช่าง
เดี๋ยว
ช่างจะเกาทำไมเนี่ย
โอ้ล้างหมึกเนี่ย
ตาครับ จะลงสีที่หลังวันไหน
วันนี้ครับนิดนึงครับ
มาแล้วครับไปล้างแผลมา เป็นไงบ้างเพื่อน
เจ็บแล้วเพื่อนเจ็บมาก
สักแค่นี้ร้อง
โอ้ย
นี้หรอกคนที่จะไปต่อยกับรถถังคนที่กูเป็น
อันนี้ต้องลงสีอะไรบ้างไม่ต้องใช่ปะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประใจตุ๊ด
ลงสีหลังไง
เป็นพระสักได้หรอครับ
อืม กูน่ะไหวไหม
ไหวต้องไหวพี่ไหวเอาเอาแค่ตัว
เอาตัวอะไร
เขาสีข้างหลังของพระพิฆเนศ
ช่างครับ
ให้พี่กินเบียร์ได้สักสอง
เอามะม่วงมาจิ้ม
ไม่ได้
โคราชได้นะครับ
เนี่ยยังไม่หายเนี่ย ทำงาน
พี่มาลี
แม่หลังต่ออ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแขนเทคหลังต่ออ่ะ
ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งมาว่ะ
ไอ้ที่เขาสักรูปหัวใจตรงนี้กันคืออะไร
ไม่รู้ เขาเป็นรูปหัวใจอ่ะ
ช่างครับ ถามจากใจเหม็นไหมครับ
พ่อ
กลั้นหายใจสัก
เพื่อนช่างขับไปสัมไปแล้วมึงดูมันมาแต่ละโดดิ
ฝากชมช่างทีสวยมากครับ
ฝากชมช่างที่สวยมากครับได้ครับเขาบอกว่าสวยมากครับ
เอาสักสักสักหลังสักยังไงให้คนดูเห็นด้วยอ่ะ
พี่เอาน้ำปลาร้าอีแหม่มมาทาตัวหรอ
เออมีตั้งเก้าอี้แดง
ไม่มึงมึงมึงต้องนั่งแบบ
ช่างจะเป็นลมแล้ว
อะไรวะ
User joined your channel.
พี่คิง
ว่าไงน้อง
พี่คิงสักเหรอ
ไม่ได้ทัก
อ๋ออ๋อดีพี่ตะ
ที่ช่างเคี่ยวอยู่ใช่ช็อกโกแลตไหมของพี่ตาไหม ช่างสักยางรถสิบล้อที่เต่าด้วยหรอครับ
นะ
ดำกรุบมาเชียว
อืม
ถ้าตาไม่ลงสีวันนี้ ผมไม่ได้ให้กดรีช่องตานะครับ แต่ผิดหวัง
เพื่อนชัดป่ะสวยไหม
ชัดสวยสวย
ทำไงวะ
เอ้ยเอ้ยเอาดีพี่สักชื่อพี่คิงเลยเหรอ โคตรเท่อะ
อยากสักคนดูบอกว่าสักถั่วถั่วลุงลีได้ไหมตรงเนี้ย เพื่อน
สักไว้ในร่มผ้าดิ
ไว้ก่อนเลย
สักหลังช่างตายแน่ ขี้กากเต็มหลัง
เปล่า
อันสุดท้ายมันหลังมันต้องใช้ยาไหมพี่หรือไม่ต้องใช้
เลยครับ เมื่อกี้หมักผัดน้ำดำ
สำหรับพี่คิดว่าแบบ ข้อแตกต่างมันคือกันยังไง
เนื้อแข็งกับเนื้ออ่อน ถ้าใช้ยาชาเนื้อจะแข็ง
เนี่ย เนื้อจะแข็ง
แทงยาก แต่เจ็บน้อยนิดน้อยกว่า จับสดก็เจ็บ
โอ้
ขนาดเดินเส้นมึงยังกัด
ขอใช้ใช้ยาได้ไหมพี่ แป๊บเดียว ไม่ไม่เกินตีหนึ่งได้ไหม ไหวไหม
ซูมไปไม่เห็นรอยสักเลยเห็นแต่เกลื่อนเต็มตัว
นี่จะทายาชาครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ใช่
ชาไม่ชานี่
ไป
ต้องมีนะเฮียทัวร์ลุงลีถือว่าให้คนดู
ไปพาพี่เขาไปเอายาชาหน่อย
ใช้ยาชาเหรอ
เออ
เจ็บเหรอ
รอซอสเหรอลงสีเป็นเจ
พี่คิงสักชื่อพี่ต้าด้วยไหมครับ
โอ้เจ็บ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  เจ็บแทน
เขาบอกว่าถ้าถ้าใส่ยาชาไม่สวยนะพี่
ไว้ก่อนเลย
แล้วก็ถ้าใส่ยาชาถ้าสักก็คือต้องมาสักอีกสองรอบอะอีกรอบหนึ่งอะ สีกับสีจะไม่ชัด
อยากสักคอว่ะเฮีย
ตาโอรสเหรอ
เออเพื่อน มึงกล้าสักคอไหม
กล้ากล้า แต่ไม่ไม่เอานะมึงเถื่อน อยากสักเอ็มดีมากกว่า แล้วมาลี
สักดิ
อยากสักมาลีนะ สักมาลีไว้ตรงนี้นี่ว่าวะ M A L E E
ไม่ลงสีมันเจ็บกว่าไม่ใช่เหรอวะกูเคยอ่านมา
รักแร้ดำกว่าหมึกอีกครับเฮีย
รอบนี้หลังด้วย
แต่เขาดูหลังหน่อยดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมดำรักเร้ต่อเลยครับ ที่
เห็นยัง
ปิดความดำ พี่ตาครับ ยาชามีผลกับหนังควายด้วยหรอครับ
หนังควายแม่มึงอ่ะ
ฝากถามช่างมีเครื่องเลเซอร์รักแร้ดำไหมครับ เผื่อตักเอาให้จบงานเดียวเลย
รอบนี้จะเอาแค่ตัวว่าพี่เขาไม่เสร็จ
สักทำไมคอก็ดำอยู่แล้วนี้
ดำพ่อมึงนะครับ
ไม่ต้องใส่ยาชาหรอกครับ ไกลหัวใจตั้งเยอะ
มึงเอาอะไรมาไกล
ค่าสักห้าสิบค่ายาชาห้าพัน
คนดูว่าสวยไหม เต็มสิบให้เท่าไหร่ ถ้าถ้ามองอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราเนี่ยก็เป็นแขนถ้าเป็นอย่างเงี้ยปกติอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
คอแดงเหมือนหมูเด้งเลย
งงป่ะแต่ถ้าเราแบบอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นอย่างเงี้ย เราอยู่ที่แขนเราทำแขนไง คนดูบอกมันมันมันเบี้ยวหรือเปล่าครับมันไม่ได้เบี้ยวครับมันเป็นอย่างนี้
ถ้าสักคอเข็มจะแทงเหนียงพี่เข้าเหรอครับ
มันถูกแล้ว โอ้โหแม่งแต่ละโดแม่งปัดแล้วกูขำแบบกั้นขำอะ
ช่างมีที่มาขัดขี้กากไหมครับ
เชื่อปะกูกั้นขำแบบโคตรนานอะ ผมกั้นขำโคตรนานอะแล้วแบบกั้นแบบ เขาไปเอายาชาให้ไง คนบอกเบี้ยวตามันเขเหรอ
สักชื่อกูว่ากายบุรีรัมย์กูให้สามหมื่น
ไว้ก่อนเลยครับสามหมื่นไม่เอาหรอก น้องเอาไปสักเถอะสามหมื่นน้องอะ ไม่ต้องให้พี่หรอกน้องเอาไปสักของน้องเลยครับ โอเคปะ เดี๋ยวรอบนี้จะสักให้เด็กมันดู แหม่มโคกกวดพ่อมึงอะ สามหมื่นซื้อตะไม่ได้ว่ะเอามาซื้ออะไรผมคุณก็ไปสั่งเองของคุณเลยเกี่ยวอะไรกับผม
เฮียจะลงหลังแล้ววะ เราเพื่อนตื่นเต้นมาลงหลังอะ
กลัวกลัวเจ็บมันเจ็บมันเจ็บอยู่แล้วมันเจ็บอยู่แล้วแล้วมันมันขูดแบบมันขูดแบบระบายสีอะ เวลามันขูดมันขูดอย่างเงี้ยเพื่อน แก๊ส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 แล้วกูแบบ
ทำไมมึงไม่ซักแซดยาชากว่าจะได้ซักรออีกหนึ่งชั่วโมง
ต้องใช้ยาชาเหรอ
ใช่
เราต้องใช้ยาชาวางไอ้ต้องต้องต้องทายาชากี่ชั่วโมงกี่นาทีอะ
กับ ความจริงมันหนึ่งชั่วโมงมันถึงจะออกฤทธิ์แต่กูวัดดวงครึ่งชั่วโมงกูเขาบอกเขาเขาก็ง่วงไงแล้วคือช่างคนเนี้ยกูกระทันหันกับเขาด้วยเขานอนแล้วนะตอนแรก เข้าใจไหมเพราะคนที่กูจะให้เขามาทำให้เมื่อวานอ่ะเขาบิดเขาไม่เชิงบิดหรอกเขาติดธุระ
เข้าใจ
แล้วเขาบอกกูว่าว่างเขาบอกว่าเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม
ให้กำลังใจเพื่อนผมหน่อยครับ
แต่กูคนเนี้ยแต่แต่วันเนี้ยกูบอกกับคนว่ากูจะสักไหนๆก็จะสักแล้วสักให้มันไปเลย
เพื่อนผมชื่อบุ๊ก
สักเลย ตั้งแต่มีไลน์ก็ไม่รู้จักเสื้อผ้าเลยนะพี่พี่ชายใหญ่